I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ครับก็วันนี้ผมจะมาพรีวิวแกะกล่อง Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ก็ ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังหามือถือให้หลานของผมนะครับ ก็คือ หลังจากที่ผมได้ลอง Note ห้าสิบ Pro Plus ไปเป็นแล้วตอนนี้ผมใช้เป็นเครื่องหลักเลยนะครับ ก็คือผมเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องหลักเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ติดใจในแบรนด์นี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันโคตรคุ้มค่าเกินราคามากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังหาโทรศัพท์ให้หลานอยู่ ซึ่ง งบที่ผมตั้งไว้ก็ประมาณไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับ ซึ่งในงบ แปดพัน บาท จากที่ผมลองหาดูมันก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับ ที่คุ้มก็มีแค่ Oppo อ่า Oppo Realme อะไรแบบนี้นะครับ ที่ผมเล็งไว้ ซึ่งสุดท้ายก็มาจบที่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน คุ้มที่สุดในเรทราคานี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ผม ได้ลองใช้ก็ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ก็ต้องขอก่อนขอบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ผมได้แกะเช็คตัวเครื่องไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาแกะกันอีกรอบนะครับ ก็ ที่ตัวกล่องก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับสำหรับมือถือในเรทราคา ห้าพัน นะครับ ก็คือตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน ซึ่งหลานของผมก็ใช้แค่เรียนออนไลน์ แล้วก็เล่นเกมทั่วๆไปนะครับ เล่นเกม อาร์ โอ วี Free Fire อะไรแบบนี้ ซึ่งแทบไม่ได้ใช้กล้องเลยนะครับ ก็ผมก็เลยจัดตัวนี้มานะครับ เพราะว่าคุ้มราคาเหมาะแก่เด็กที่แบบ ไม่ต้องใช้งานหนักๆ ไม่ต้องใช้งานกล้องหนักๆ หรือว่า แอปหนักๆนะครับ ตัวนี้ให้แรมมาแปดนะครับ แล้วก็แรมเสมือนแปด ซึ่งแรมเสมือนผมจะไม่นับนะครับ ก็ตีไปว่าตัวนี้ให้แรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหก ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ในเรทราคา ห้าพัน ให้แรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหก ก็แถมมี เลนส์กล้องก็เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ด้วยนะครับ ก็ซึ่งเรารู้กันอยู่อยู่แล้วว่าเลนส์ Sony มันก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ลำโพง เจ บี แอล นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือความบางนะครับ บางแค่ ห้าจุดเก้าห้า มิลนะครับ ซึ่งผมเคยใช้ Oppo ตระกูล Reno นะครับ ซึ่งตระกูล Reno มันก็ถือว่าค่อนข้างบางมากแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โทรศัพท์แบรนด์ ส่วนใหญ่นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือส่วนใหญ่จะประมาณ แปดเก้า มิลเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็คือโทรศัพท์สมัยนี้ที่ผมสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นเรือธงอะไรก็ ประมาณ แปด มิล เก้า มิลนะครับ มัน เหมือน iPhone ก็ แปดเก้า มิลนะครับ มันไม่ค่อยมีรุ่นไหนต่ำกว่า เจ็ด มิลเลย ซึ่ง Oppo ตอนนั้นที่ผมใช้ก็ เจ็ดจุดแปด มิล แต่ตอนนี้ให้ความบางมาแค่ ห้าจุดเก้าห้า มิลนะครับ ซึ่งถือว่าโคตรบางเลยนะสำหรับผม ซึ่งถ้าดูเป็นตัวเลขนะครับ มันต่างกันแค่มิลสองมิล ถ้าดูเป็นตัวเลขมันอาจจะดู ไม่ค่อยต่างกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันต่างกันมากเลย ถ้าเราได้จับเครื่องตัวตัวจริงนะครับ ก็ถ้าผมแนะนำก็คือถ้าใครอยากลองก็ลองไปจับตัวจริงที่ศูนย์นะครับ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าความต่างมันลิบลับเลยแหละ กับโทรศัพท์ที่บางขนาดนี้แล้วก็เบาขนาดนี้เหมือนกับ แทบจะไม่ได้ถืออะไรเลยนะครับ ซึ่งโทรศัพท์แบบ ประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งานมือมือเดียวพิมพ์ตอบแชทมือเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นสีเขียว ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำสีเขียว เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในตัวเครื่องกันนะครับ ไม่รู้ทำไมแบรนด์นี้ถึงใช้สีเขียวนะครับ เพราะปกติไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนใช้สีเขียวเลย ก็สเปคคร่าวๆก็ให้ fast charge มา สี่สิบห้า วัตต์ แบต ห้าพัน โอ้โห แปลกมากเลย ตอนแรกผมคิดว่าตอนที่ผมกดสั่งไป ผมคิดว่าแบตก็คงประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันห้าร้อย สี่พันแปดร้อย อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันบางนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่ายิ่งโทรศัพท์บางมากเท่าไหร่ แบตเตอรี่ก็จะยิ่งน้อยมากเท่านั้น fast charge ก็จะยิ่งน้อยมากเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดของมือถือบางก็คือ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่าถ้ามือถ้ามือถือบางแล้วมันจะร้อนค่อนข้างไวนะครับ กว่ามือถือที่หนา เพราะมือถือที่หนามันมีระบบ มันมีระบบไฟความร้อนที่หนากว่า มือถือที่บางนะครับ ซึ่งยิ่งยิ่งมือถือบาง ระบบระบายความร้อนของมันก็จะยิ่งบางเข้าไปด้วย ก็เลยทำให้การระบายความร้อนมันห่วยนะครับ ถ้าอยากเห็นได้ชัดก็คือให้ลองจับพวกตระกูล Flip นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flip ของยี่ห้อไหนก็ตาม แม้กระทั่งของซัมซุงแบรนด์หลักของ Flip ก็ยังร้อนไวมากเลยนะครับ จากที่ผมได้ลองเล่นดู ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มเริ่มต้นนะครับ ราคาแค่สี่ห้าพันก็ไม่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 ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว แค่มีอุปกรณ์ครบก็พอแล้วนะครับ เพราะว่ามือถือสมัยนี้ แค่หัวชาร์จกับสายชาร์จ หูฟังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แค่หัวชาร์จกับสายชาร์จบางแบรนด์ ใช้คำว่าบางแบรนด์นะครับ ยังไม่แถมมาให้เลย ซึ่งอันนี้ก็มีเคสใสนะครับ ซึ่งข้อสังเกตที่หนึ่งก็คือเป็นเคสใสแบบไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกแข็งแล้วก็ที่สังเกตดูเป็นเคสแบบบางด้วยนะครับ ไม่ใช่เคสแบบหนา ก็คู่มือปกตินะครับ แล้วก็ฟิล์ม ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ก็นี่เป็นหัว fast charge ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่ต้องการพกมือถือ หัวชาร์จค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ก็ทำใจได้แหละ เพราะว่ามัน สี่สิบห้า วัตต์ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่ง fast charge ไว ต้องพก power bank เอานะครับ ถ้าจะพกหัวชาร์จใหญ่ขนาดนี้ นี่ก็สายชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็เป็น Type เอ้ย หัวชาร์จยังเป็น Type A to Type C นะครับ ก็ราคาแค่ ห้าพัน จะเอาอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว ถ้าให้ Type C to Type C มาอีกก็ โอ้โห แบรนด์อื่นก็คงอยู่กันไม่ได้แล้วครับ เข็มจิ้มซิมนะครับ ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดู body ตัวเครื่องกันนะครับ ก็ขอขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมพูดเร็วไป ผมบอกตรงๆเลยนะครับ ตอนที่ผมยกมือถือเครื่องนี้มาจับครั้งแรก ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผมไม่เคยใช้โทรศัพท์อะไรบางขนาดนี้มาก่อน โอ้โห บางมาก เผลอๆนี่มันบางถึงขั้นลอดใต้ประตูได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ลำโพง จี บี แอล นะครับ ก็เดี๋ยว ลำโพงจากที่สังเกตดูน่าจะมีสองตัวนะครับ สองตัวแล้วก็น่าจะมี เหมือนจะมี ไอ อาร์ Remote มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปขอ test ในคลิปรีวิวนะครับ ว่ามีมาให้ไหม ก็สีนี้จะเป็นสี Titanium Grey นะครับ เป็นสีที่ผมชอบที่สุดแล้ว ซึ่งข้อสังเกตก็คือตัวนี้ให้กล้องแบบเดียวกับใน Oppo ตระกูล Reno นะครับ ซึ่งทรงนี้เขาก็เรียกว่าทรงวินเทจนะครับ จะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยม จะกลมก็ไม่กลมนะครับ ซึ่งผมค่อนข้างชอบกล้องทรงนี้อยู่แล้ว มันสวย ในความคิดผมนะ แล้วก็ปุ่มเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ก็ถ้าคนที่ชอบก็คงชอบไปเลย แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบก็คงไม่ชอบไปเลย แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้เป็นจอบางนะครับ เอ้ย เออ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จอบางสิครับ เออ เป็นจอโค้งนะครับ จอโค้งแบบ ซึ่งจอโค้งจะให้ติดฟิล์มกระจกมันก็ อาจจะดันเคสนะครับ ก็ให้ติดฟิล์มพวก hydrogel เอา ฟิล์ม hydrogel เดี๋ยวนี้ก็ราคาถูกแล้วนะครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนตอนทำซัมซุงทำจอโค้งมาฟิล์มราคาเกือบพันนะครับ ซึ่งตอนนี้แหละฟิล์มมันราคาถูกมากแล้ว อืม บางมาก ของนี้ต้องจับตัวจริงนะครับ มันถึงจะรู้ว่าบางแค่ไหน เดี๋ยวผม ลองให้ดูกับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็น Oppo Reno นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ค่อนข้างบางมากแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูดีฝาหลังเป็นโฮเป็นโฮโลแกรมนะครับ รุ่นนี้ก็บางประมาณ เจ็ดจุดแปด มิลนะครับ เจ็ดจุดแปด มิลนี่ก็ถือว่าบางมากแล้วนะครับ แต่พอมาเทียบกับรุ่นนี้ก็คือคนละเรื่องเลยนะครับ ห่างกันแค่มิลสองมิลแต่มันก็ต่างนะครับ การเวลาเราจับ เวลาเราจับถือมันก็ต่างอยู่อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูเมนูตัวเครื่องกันนะครับ ครับก็เมื่อกี้ผมได้ลองเล่นไปแล้ว แล้วก็ลองโหลดแอปไปนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองใส่รหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็มอมอเตอร์สั่นของตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างปกตินะครับ ในเรทราคา ห้าพัน จากที่ผมเคยลองจับๆมานะครับ มอเตอร์สั่นมันก็ปกติไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ก็พอใช้งานได้ ส่วนเรื่องการสแกนเซ็นเซอร์สแกนนิ้วก็ไม่ได้เป็น optical นะครับ ก็ราคานี้ก็น่าจะเป็นที่เป็นซอฟต์แวร์ ซึ่งก็ปกตินะครับ ก็ไม่ไม่ได้ไวไม่ได้ช้ามากนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคตัวเครื่องคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคตัวเครื่องกันคร่าวๆตัวนี้ใช้ ซี พี ยู Helio จี สองร้อย นะครับ ก็ถือว่าอัปเกรดจากรุ่นเก่านะครับ แรมก็แรมแท้ แรมแปดนะครับ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้าน ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ในเรทราคานี้ กล้องด้านหน้า สิบสาม ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซึ่งผมก็ค่อนข้างสงสัยเลยว่าเขาเอาแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ไปยัดไว้ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างบางมากเลยนะครับ บางขนาดนี้เอาแบตไปยัดไว้ไหน หน้าจอก็เป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Super Resolution Resolution Eye Comfort Display นะครับ จอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วก็ปกตินะครับ ค่อนข้างใหญ่ แต่สิ่งอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆของรุ่นนี้ก็คือความบางของมัน แล้วก็จอโค้งนะครับ ซึ่งจอโค้งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันทำให้มันดูหรู แล้วก็ยิ่งกล้องข้างด้านหลังเป็นทรงแบบวินเทจด้วยนะครับ ก็ยิ่งดูหรูเข้าไปอีกนะครับ ก็คือถ้าดูเผินๆก็ดูไม่เหมือนมือถือราคา ห้าพัน นะครับ แล้วก็เหมาะกับการจับถนัดมือเดียวนะครับ สามารถพิมพ์มือนึงได้แบบค่อนข้างถนัดมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเปิดโหมดพิมพ์มือนึงที่ย่อขนาดส่วนหน้าจอออกมาก็จะยิ่งถนัดกว่านี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมพอผมรู้สึกว่าพอโทรศัพท์มันบางแล้วการจับถือมันฟีลลิ่งมันดีนะครับ ฟีลลิ่งการจับถือมันจับถนัดมือนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเรื่องกล้องแล้วก็ test เล่นเกมกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่สังเกตดูก็คือขอบจอนะครับ ขอบจอถ้าสังเกตดูดีๆ ดูเผินๆมันอาจจะเหมือน มันอาจจะเหมือนเท่ากันนะครับ แต่จริงๆแล้วขอบล่างมันเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึง ซึ่งถ้าดูเผินๆมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่าผมชอบโทรศัพท์ที่ขอบจอมันบางๆนะครับ ยิ่งขอบจอบางมันยิ่งดูสวยเข้าไปอีก ซึ่งตัวนี้ก็ขอบจอก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งข้อเสียก็คือถ้าขอบจอมันบางเกินไป ถ้าเราทำตกนิดๆหน่อยๆจอมันก็จะแตกง่ายนะครับ ก็คือ บางได้แต่ก็ต้องมีขอบนะครับ เพราะถ้าไม่มีขอบเลยมันจะค่อนข้างไม่แข็งแรงนะครับ ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่ผมก็ยังชอบมือถือขอบจอบางอยู่ดี ซึ่งตัว Note ห้าสิบ Pro Plus ที่ผมเคยถ่ายไปตัวนั้นขอบจอบางมากเลยนะครับ ขอบ ขอบล่างยังมีอยู่นิดนึง แต่ขอบข้างๆก็แทบไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวให้ดูกันแบบ ชัดๆนะครับ จะมา test เล่นเกมแล้วก็เรื่องกล้องนะครับ แล้วก็เรื่อง fast charge แล้วก็เรื่องการกันน้ำนะครับ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบความบางกับรุ่นอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลองเทียบกับ iPad ดู ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ